ส่องคอมเมนต์ชาวโลกหลังที่ Awesome Junior ตัวแทนประเทศไทยชนะเลิศในการแข่งขัน Hip Hop International สองพันสิบแปด World บางคนนะครับก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่ากว่าน้องๆเหล่านี้นะครับจะได้ไปแข่งขันน้องก็ต้องทำอะไรมากมายนะครับ ผมก็มองว่าดีนะครับมันได้พิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเราตั้งใจแค่ไหนที่จะไปแข่งขันในครั้งนี้นะครับการที่เราจะไปขอเงินคนอื่นง่ายๆเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคแล้วเนาะเราต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราพร้อมแค่ไหน น้องๆกลุ่มนี้นะครับก็ได้เคยไปออกรายการ Super Ten เพื่อขอเงินจำนวนหนึ่งไปลงทุนทำเสื้อผ้าขายเพื่อรวบรวมเงินที่จะได้ เดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้นะครับ และความตั้งใจนี้นะครับนั่นก็เป็นผลทำให้ได้ชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้แม้ว่ามันจะเก่าหลายเดือนนะครับแต่ผมก็อยากทำเพื่อรำลึกถึงความสามารถความพยายามของน้องๆนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็จะได้มาแน่นอนนะครับเอาน้องๆเป็นตัวอย่างจะทำอะไรก็อย่าเพิ่งถอยนะครับสู้ให้สุดก่อนไม่ไหวจริงๆก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ คลิปนี้นะครับก็มีคนขอเข้ามานะครับใครอยากขอ comment ต์อะไรไม่ว่าจะดีหรือจะดราม่า ถ้ามันไม่รุนแรงเกินไปนะครับผมก็จะทำให้แน่นอนนะครับเอาล่ะเราไปฟังความคิดเห็นของชาวโลกกันดีกว่านะครับว่าเขาจะคิดเห็นอย่างไรครับ มาที่ comment ต์แรกนะครับยอดเยี่ยมไทยคุณสมควรที่จะได้รับขอแสดงความยินดีจากญี่ปุ่น ในปีที่แล้วนี่ญี่ปุ่นเป็นแชมป์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะเนาะ comment ต์ต่อมานะครับภูมิใจในเด็กๆเหล่านี้มาก comment ต์ต่อไปครับ Amazing Thailand comment ต์ถัดมาเยี่ยมมากขอแสดงความยินดีกับเด็กผู้ชายที่น่ารักนี้ comment ต์ต่อมานะครับเยี่ยม Thailand Number One รักจากฟิลิปปินส์ comment ต์ถัดมาครับการแต่งกายแตกต่างท่าเต้นดูสนุก ไม่กดดันนี่แหละไม่เหมือนทีมอื่นที่แต่งกายเหมือนทีมเชียร์เกินไปคนดูเบื่อเห็นแล้วมันเหมือนเดิม ทีมนี้ entertain คนดู comment ต์ต่อมาครับฉันดูคลิปนี้ร้อยครั้งแล้วภูมิใจในตัวคุณมาก comment ต์ต่อไปนะครับเจ๋งพวกเขามีพลังที่ยิ่งใหญ่ comment ต์ต่อไปนะครับภูมิใจในตัวเด็กๆเหล่านี้ที่ได้รับเหรียญทองและชัยชนะครั้งแรกของคนไทย comment ต์ต่อมาครับแข็งแกร่งและน่ารักมากรักพวกคุณมากมาย comment ต์ต่อไปครับดีมากในที่สุดพวกเขาก็ได้ที่หนึ่งพวกเขาสมควรได้รับ comment ต์ต่อไป ว้าว พวกคุณสมควรได้รับสิ่งนี้ ยอดเยี่ยม comment ต์ต่อไปนะครับ ไม่สามารถละสายตาจากพวกเขาได้ เป็นเด็กที่สุดยอด ฉันรู้สึกซาบซึ้งมาก ที่ได้เห็นในรายการนี้ ยอดเยี่ยม comment ต์ต่อไปนะครับ แม้จะมีจำนวนไม่มากเท่าทีมอื่น แต่พวกเขาก็ตั้งใจอย่างมาก เด็กเหล่านี้เต้นได้ดีมาก comment ต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยดีที่สุด ฉันรักคุณ comment ต์ต่อมาครับ เด็กเหล่านี้เก่งจริงๆ ที่ทำให้ฉันอยากเห็นพวกเขามากขึ้น พวกเขามีจิตวิญญาณนักเต้นเต็มตัว มองโลกในแง่ดี และแสดงออกอย่างแท้จริง ไม่เหมือนทีมอื่นที่มีเครื่องแบบเหมือนหุ่นยนต์ หรืออะไรบางอย่าง comment ต์ต่อไปนะครับ นี่คือฮิปฮอปของจริง comment ต์ต่อไปนะครับ ประเทศไทยพวกเขาเต้นเหมือนฟิลิปปินส์ ก็มีคนมาตอบใต้ comment ต์นะครับ ฉันไม่เห็นด้วย ประเทศไทยดีกว่าจริงๆ และก็มีคนมา comment ต์อีกนะครับ ฟิลิปปินส์พวกเขาเต้นเหมือนเชียร์ลีดเดอร์ comment ต์ต่อไปครับ พวกเขายอดเยี่ยมจริงๆ และดีกว่าการแข่งขันทั้งหมดในปีนี้ สมควรได้รับเหรียญทองจริงๆ สิ่งนี้ควรบันทึกไปในประวัติศาสตร์ ในฐานะนักเต้นจูเนียร์ที่ดีที่สุดของ Hip Hop International แล้วก็มาถึง comment ต์สุดท้ายกันแล้วนะครับ ไปฟังกันเลยนะครับ ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลยวันนี้ควรได้เหรียญทอง ก็มีคนมาตอบใต้ comment ต์นะครับ โอ้ ฉันได้กลิ่นความอิจฉาเด็กๆเหล่านี้ แล้วก็มีคนมา comment ต์อีกนะครับ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเด็ก แต่พวกเขาก็มีหัวใจที่ใหญ่กว่าคุณ <laughs> ฮ่าฮ่า ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ชาวโลกนะครับ หลังที่ Awesome Junior ตัวแทนของประเทศไทยนะครับ ชนะเลิศในการแข่งขัน Hip Hop International สองพันสิบแปด World นะฮะ โอ้ แม่ก็ต้อง ยินดีกับน้องๆมากนะครับ แม้ว่าจะยินดีช้าเพราะว่าเพิ่งทำคลิปได้ไม่กี่เดือนนะครับ <laughs> เออ <laughs> ก็ไม่เป็นไรทำย้อนหลังกันได้นะ เออ ก็หวังว่าในการแข่งขันครั้งต่อไปนะครับ ทาง อ่า ผู้ใหญ่คนโตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใครหรือว่าจะเป็นทางรัฐบาลนะครับ ก็ช่วยสนับสนุนหน่อยเนาะ ก็ไม่อยากสร้างดราม่าหรอกนะครับ แค่แค่ว่าเวลามีแข่งขันอะไรพวกนี้เราก็ควรสนับสนุนกันนะครับ คนไทยด้วยกันนะครับ นะ มีอะไรที่เราต้องช่วยกันอีกมากมายนะครับ ในประเทศนี้นะครับ นะ แต่ก็ดีแล้วนะครับที่ทำให้ เด็กๆเหล่านี้นะครับรู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็ต้องตามมาแน่นอนนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีจริงๆครับ ก็ต้องขอชื่นชมเด็กๆพวกนี้นะครับ ที่เป็นทั้งตัวอย่างที่ดีแล้วก็ทำให้คนไทยมีความสุขนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ comment ต์ใต้ล่างได้เลยนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรนั้นนะครับ หาลิงก์มาให้ผมได้เลยนะครับนะ เอามาไว้ตรงปักหมุดนะครับ เอาไว้ตรงอื่นนี่บางทีผมอ่านไม่เห็นแล้วก็โดนดราม่าว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำให้สักที ก็ผมไม่เห็นนะต้องขออภัยจริงๆนะครับนะขออภัยจริงๆ โอเคครับ วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ